มาดูความปังความปึ้งของแป้งตัวนี้
ดูใจเกินร้อยสามสาม
อายหน้าฉ่ำมากอ่ะ
เคยเห็นหนูไหม
คือเห็นตอน
หนูเป็นยังไงเอา
ตอนอยู่ราชภัฏร้อยเอ็ดนะตอนดูกอแก้วนะ
หนูเป็นจังไดเอา
ใหญ่ออร่าพุ่ง
น่าฮักบ่
หน้าค่อยเอาขึ้นอีก
เดี๋ยวครั้งนี้เอาไว้ก่อนนะ ทุกคน อย่าพิมพ์ขอหยุดพิมพ์ขอกันได้แล้ว
เศร้าเศร้าเศร้า
ทุกคนไปติดตามช่องหลักของหนูให้ถึง7,000ก่อนนะคะ ตอนนี้6,893คนนะคะ
ติดตามช่องนี้ให้หนูด้วยค่ะ
นะคะ เดี๋ยวจะ
ตามช่องนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะเอาขึ้นนะคะ
ติดตามช่องไลฟ์หนูหน่อย ช่องนี้แหละที่เอามาไลฟ์นี่แหละฝากทุกคนในไลฟ์ติดตามหน่อยนะ
ได้เลย ขอบคุณค่ะ
ติดตามช่องหนูด้วยค่ะ
ขอค่ะติดตามแล้ว
โอกาสหน้าเราขอได้ไหมดูก่อนนะ ทุกคนมันเยอะ เดี๋ยวจะ
เอาเข้าแค่คนที่ติดตามช่องหลักหนูนะคะ แล้วก็ติดตามมาอานะคะ
พี่อาย อยากเติมไฟด้วยค่ะ คนไม่รู้จักขอมาเติมไฟด้วยนะบ่ได้ยิงเด้อ
เลือด
หน้าลอยมาก
อายเธอแต่งหน้าเหรอ
ใช่ฉันแต่งหน้าเล่น
ไปติดตามช่องหลักนะคะ
ว่าแม่ไปใส่
ครั้งแรกพี่เจอพี่อาไอพี่อาไอหนัก31นะทุกคน ตอนนี้หนัก
พี่คะหนูมีบุญไหม
ก็มีอยู่ค่ะกะซิมี
ในไลน์มีแต่หมอลำเหรอคะใช่ค่ะ
Yes.
ใช่ครับ
คนนี้พี่ออมที่รักอาอายผู้ติดตาม20,000อ่ะ
พี่ปัน พี่ปัน เดี๋ยวปีหน้าเราก็ได้อยู่มอเดียวกันแล้วนะ พี่ปันเรียนม.1ไหม
อย่าพูดให้พี่อับอายขายขี้หน้า
อุ้ยขนาดคืนนี้ยังว่าวเลย
สวัสดีค่ะพี่ออม
หนูมีพี่เพวาเป็นไอดอลกับพี่อาไอขอบคุณค่ะ
ผู้ติดตามพี่ออม20,000ใช่ไหม
ได้ขึ้นไลฟ์ก็ดีใจมากแล้วครับ ขอบคุณที่ให้ขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ อยากเติมไฟกับพี่น้ำพัน
เองตรงนี้ตรงนี้
สูฉันถามเนี่ยเติมไฟแล้วมันได้ยัง
ฉันกับบลู
FC พี่พันกับพี่อาอายค่ะตื่นเต้นอ่ะ
พี่เพวาอยู่มอไหน ยังไม่ถึง อุ๊ย ไม่ได้ไม่ได้ มันบอกไม่ได้ครับ
มันยังไม่ถึงหมอ
อืม
นางอยู่ปอ
เฮ้ยอย่ายก
ใบบุญช่องเธอปิว เอ้ยใบบัวช่องเธอปิวนะ
ฮะ
ช่องเธอปิวนะ เธออย่าพูดนะ
หนูมีพี่แพรวากับพี่ไอเป็นไอดอลขอบคุณครับ แพรวากินข้าวยังกินแล้วครับ
ตอนนี้ตาฉ่ำมาก
อ๊ะอายมาหน้ายังคะ
เออ คนที่ไม่ได้เข้าอ่ะ บอกว่าไปทำบุญก่อนนะ
ทำบุญ